ปังแต่พอนานไปยอดวิวเยอะยอดวิวเราก็เสียดายทุกคนมีตัวโน้ตบางคนอาจจะไม่โดนแจ้งตอนนี้นะคะบางคนคลิปเราอาจจะแบบยอดวิวไม่ปังแต่พอนานไปยอดวิวเยอะยอดวิวเราก็เสียดายทุกคนไม่มีอะไรน้องกีตาร์ก็เลยพาทุกคนทำเนาะทุกคนเนาะพี่เมียว่าสวัสดีน้องกีตาร์พี่สาวเลยโอ้ยสวัสดีสวัสดีค่ะพี่สาธีก็น้องกีตาร์น้องกีตาร์นะคะสาธีบอกว่าสาวเลย
อร่อยมาก ค่ะ แต่ว่า
เอาคุณนางก็แบบประมาณคุณเพชรก็สวัสดีค่ะนะคะแล้วก็พี่โซว่าพี่นาคำให้สวัสดีพี่คันสวัสดีคุณนางรักนายนะคะแล้วก็พี่เพชรสวัสดีค่ะมีเรื่อง จะสอบธรรมชาติสวัสดีนะคะพี่เอว่าสวัสดีค่ะคุณสุขสวัสดีตาขนโซกนะคะกี่นาทีแล้วกี่นาทีแล้ว ครบหรือยังครบหรือยัง อ่ะอีก2 นาทีจะลง
เปาะเล็ก พอละ เราจะมาเพิ่มปลาร้า อันดับแรก
ธรรมชาติสวัสดีนะคะพี่เอว่าสวัสดีค่ะคุณสุขสวัสดีตาขนโซกนะคะกี่นาทีแล้วกี่นาทีแล้ว ครบหรือยังครบหรือยัง อ่ะอีก2 นาทีจะลงนี่นะทุกคนใครเป็นเหมือนก้อย <laughs> ที่แบบดีๆนะที่แบบดีๆนะไม่ชอบหรอกนั่งแบบนี้แหละเพราะว่านะแล้วก็มาใส่แบบพริกป่นปลาร้าแล้วก็น้ำตาลนิดนึง แล้วก็นั่นแหละมาคนๆใส่ด้วยกันผงนัวเป็นเพราะสัญญาณไม่ดีหรือว่าอะไรมันอาจจะนานหน่อยแต่ถ้ามันขึ้นเป็นสีดำปุ๊บเขาจะบอกว่าบันทึกเสร็จแล้วอ่ะแบบนี้ แล้วเสียงนี้มันก็พอแบบว่ามันยอดวิวเยอะมาเอ้ามันก็ติดลำโพงเราก็เสียดายติดลำโพงนั่นหนึ่งเราก็ไม่สบายใจสองเราก็แบบมีลิขสิทธิ์มันติดนู่นติดนี่หรือเปล่าอะไรแบบตรงนี้ อยู่ตรงขวามือตรงนี้กดเข้ามาเลยเนี่ยที่น้องกีตาร์บันทึกจากคลิปของตัวเองที่ลงไปที่เป็นต้นเสียงต้นฉบับอะทุกคนเห็นไหมมันจะอยู่ตรงจิตทักทายค่ะจะไปแล้วจะไปแล้ว ขออีกคำหนึ่งมะขาม อ่อน แล้วจะได้กดวิดีโออะทำตามไปด้วยกันทีละขั้นทีละขั้นทีละขั้นมันจะได้ไม่เสียเวลากับการที่เราแบบนั่งทักทายแบบชื่อเพื่อนอะไรแบบนี้มีเสียงเพลงอยู่นะคะเครื่องนี้น้องกีตาร์มีเสียงเพลงอยู่ที่น้องกีตาร์ บันทึกเสียงไว้เนาะเห็นไหมเสียงของพวกนี้ เนี่ย บันทึกเสียงอะเราตรงนี้มันก็จะมีเสียงที่เราบันทึกเก็บไว้นี่ไงตรงนี้นะคะถ้าเราจะไปเข้าแอปตัดต่อแล้วก็เอาอีกเครื่องนึงเข้าแอปตัดต่อแล้วเราก็เปิดเครื่องนี้ให้มันไปเข้าเนาะ แต่ว่าเราต้องเอาไปเข้าแอปตัดต่อก่อนเราไปเข้าแอปตัดต่อปุ๊บเราค่อยมาทำเป็นเสียงต้นฉบับของเรานะคะใส่แอปตัดต่อปุ๊บแล้วเราบันทึกเสร็จน้องกีตาร์ว่าน่าจะดีเพราะว่ามันยังมีหลายๆท่านเนาะมีหลายๆคนที่เขายังทำไม่เป็นแล้วบางท่านก็แบบว่าอันบันทึกแต่ไปตันทางเขาเดี๋ยวเขาจะมาเข้าเรานะก็กลัวกลัวเลยทุกคนก็ไม่รู้จะไปนั่งอยู่ตรงไหนดีจะเข้าไปดูเขาตรงๆก็กลัวกลัวว่าเดี๋ยวสวัสดีค่ะน้องกีตาร์มาแป๊บเดียวนะจะลงไปแล้วสัก10 นาทีแล้วกี่นาทีละ5 นาทีละพี่เอบอกว่าสวัสดีจ้าสาวสวยชวนชมนะคะแล้วก็สาวสวยชมนะคะเราก็จะใส่ปลาร้าไปด้วย อันนี้มาแป๊บหนึ่งนะ มาแป๊บหนึ่งก็จะไปลูกชวนให้ไปอันนั้นมันเป็นน้องกีตาร์อาจไม่เป็นก็ได้อะไรแบบนี้เนาะอันนั้นมาถามได้เลยไม่ต้องเกรงใจนะคะ ทุกคนเนาะโอเคค่ะไลน์นี้น้องกีตาร์ก็จะไปกินอันนี้มะขามต่อแล้วแล้วอาสาสดสวัสดีนะคะพี่ทองบุญก็สวัสดีคุณสมหวังด้วยนะคะพี่วัฒนาบอกว่าสวัสดีคุณซกสวัสดีตาคุณทรงค่านะคะพี่โซก็แม่แต้วสวัสดีนะคะพี่นาคำไฮพม่านสวัสดีค่ะพี่คันก็สวัสดีนะคะซาโซโซจะบอกว่า นั่งทางประตูไม่ดี แบบ เนาะที่บ้านเราก็จะถือนะว่าก็จะมีแบบผีเขาเดินไปนะคะที่จะทำได้ทุกอย่างอย่างเช่นเรามาแลกเปลี่ยนกันนะคะอยากรู้อะไรบางทีน้องกีตาร์ก็ไม่รู้จะเอาอะไรมาพูดบางทีกลัวทุกคนทำเป็นหมดแล้วเนาะบางสิ่งบางอย่างก็เอ๊ะทุกของเงินในบ้านแล้วก็จะไปกินส้มตำต่อน้องกีตาร์จะไปกินตำถาดต่อแล้วก็ไปกินตำปลาหมึกสายเพราะว่าวันนี้แฟนมาแล้วก็มีคนจ่ายตังค์ทีละคำทีละคำลงไป อันนี้น่าจะสุกละ สุกแล้วอะเดี๋ยวว่าชุบมันเฉียบอะถ้าเป็นอันมันสุกทีละคำทีละคำลงไป อันนี้น่าจะสุกละ สุกแล้วอะเดี๋ยวว่าชุบมันเฉียบอะถ้าเป็นอันมันสุกน้องกีตาร์โพสต์ลงมันก็จะบอกว่าเสียงต้นฉบับเป็นสะใภ้มาเลเซียไม่ทุกห้าน้องกีตาร์ก็จะกดเข้าไปตรงนั้นปุ๊บมันจะมีที่ให้เราบันทึกอยู่ข้างบนพอเราบันทึก พูดไปก็น้ำลายไหลไปนึกน้องกีตาร์ว่าน่าจะดีเพราะว่ามันยังมีหลายๆท่านเนาะมีหลายๆคนที่เขายังทำไม่เป็นแล้วบางท่านก็แบบว่าอันบันทึกมะขามอะ ชอบมาก มันอร่อย ไม่ต้องเอาไปตำเลย ไปอันนี้น้องกีตาร์พูดถูกไหมแม่แพรวสวัสดีค่ะนะคะแล้วก็ พี่เพชรสวัสดีค่ะนะคะแม่แพรวว่าว้าววันนี้มาทางฟีดจ้ะอุ้ยขอบคุณดอกเลยแบบ มะขามนี้ได้ใจค่อยมากเลยค่อยให้เต็มร้อยเลยปกติอ่ะ กีตาร์จะชอบเอาไปตำใส่ขิงอื่นอาจจะไม่รู้หรือบางทีคนอื่นรู้น้องกีตาร์อาจจะไม่รู้ก็ได้เหมือนน้องกีตาร์ไปห้องเพื่อนน้องกีตาร์ไม่รู้ก็อาจจะถามกันเนาะทุกคนเนาะ ฉะนั้นเราสามารถเพิ่มน้ำปลาร้าไปหนัวมาก เนี่ยอันนี้เราจะทำของเราก่อนนะแต่ของแฟนอ่ะ เขาจะกินเขาบอกว่าให้เอามะขามให้เขา4-5ไม่มีหัวใจออกโอ้ Android มันไม่มีหัวใจลูกแอน这个没有星星这个会有星星这个电话会有星星这个不会有星星พี่หน่อยจะเคยได้ยินบ่อันปกติค่อยนั่งแบบนี้คุณย่าคนอยู่ที่บ้านเนาะย่าเขาก็จะไม่ให้นั่งเขาบอกว่า ไม่ต้องให้เรานั่งติดประตูนะให้ไม่ให้เรานั่งแบบแต่มันนั่นแหละนั่นแหละน้องกีตาร์ก็จำแต่ว่าอันนี้เราก็ไม่เป็นไรเรานั่งครึ่งเดียวจงไว้ครึ่งเดียวได้เขาไปเนาะพี่พิงว่าสวัสดีค่ะนะคะพี่แสว่าสวัสดีค่ะนะคะแล้วก็พี่พิงสวัสดีนะคะน้องกีตาร์ว่าน่าจะดีเพราะว่ามันยังมีหลายๆท่านเนาะมีหลายๆคนที่เขายังทำไม่เป็นแล้วบางท่านก็แบบว่าอันบันทึกม่วงของเขาแต่ค่อยก็อายเขาไงถ้าค่อยไม่อายค่อยก็ไปขึ้นอยู่นะมะม่วงเล็กๆค่อยอยากกินอยู่มันไม่มีมีแต่มะม่วงสุก ก็เลยไปหาแล้วก็ได้อาสาสดเทิมสวัสดีนะคะพี่ดวงบุญก็สวัสดีคุณสมหวังด้วยนะคะพี่วัฒนาบอกว่าสวัสดีคุณโซกสวัสดีตาคนทรงค่านะคะพี่โซก็ไม่แต้วสวัสดีนะคะพี่นาคำไฮพม่านสวัสดีค่ะพี่คันก็สวัสดีนะคะซาโซโซโอแล้วก็เอาแบบเอามาย่อให้ทุกคนอย่างเช่นเหมือนกับสั้นๆ5 นาที6 นาทีอะไรประมาณนี้เผื่อว่าใครที่ ยังทำไม่เป็นคนสะออนดิมันก็บวกเขาดกคาบทุกคนค่อยก็คืนน้ำลายกับเขาเด้แต่ค่อยไม่มีนะคะพี่สว่างว่าซาเซอร์สวัสดีค่ะพี่เสกสรรก็สวัสดีค่ะไหนพี่น้องคุณว่า <coughs> พี่เสกสรรหรือว่าน้องกีตาร์ทำแล้วมันมีต้นฉบับมันมีลำโพงแดงน้องกีตาร์ก็ไม่พาทุกคนทำนะอันนี้น้องกีตาร์ที่มาพาทุกคนทำก็เพราะว่าเราลองทำมาแล้ว2 เดือนมันก็เลยไม่มีอะไรน้องกีตาร์ก็เลยพาทุกคนทำเนาะทุกคนเนาะพี่เมียว่าสวัสดีน้องกีตาร์พี่สาวเลยโอ้ยสวัสดีสวัสดีค่ะพี่สาธีก็น้องกีตาร์น้องกีตาร์นะคะสาธีบอกว่าสาวเลยทำไมมันไม่สแกนอ่ะ โอเคแล้วกดแบบนี้ปุ๊บเราก็ต้องรอนะถ้ามันขึ้นสีดำปุ๊บมันจะบอกว่าบันทึกเสร็จเรียบร้อยคือตอนนี้เขากำลังบันทึกอยู่อาจจะ
แต่วันนี้จะมาเพิ่มปลาร้าไปอีกนะเพิ่มปลาร้าไปอีกที่จริงอ่ะเนี่ยกินแค่นี้ก็อร่อยแล้ว กินกับน้ำปลาหวานนะ
อีกเครื่องหนึ่ง แต่ว่าถ้าเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วพอเราไปลงปุ๊บเราก็ค่อยไปเอาในคลิปของเราคลิปที่เราลงนะคะ มองไม่เห็น
มันจะอร่อยเพราะว่า มันเป็นพุทราแบบบ้านเราอ่ะพุทราลูกเล็กๆอ่ะ
ของตัวเองแล้วก็กดเข้าไปที่คำว่าเลียว นะคะแล้วก็จะไปดูคลิปที่ตัวเองลงเนาะ <coughs> มันอาจจะช้าหน่อยนะ
ธรรมชาติสวัสดีนะคะพี่เอว่าสวัสดีค่ะคุณสุขสวัสดีตาขนโซกนะคะกี่นาทีแล้วกี่นาทีแล้ว
ครบหรือยังครบหรือยัง อ่ะอีก2 นาทีจะลงมีเสียงเพลงอยู่นะคะเครื่องนี้น้องกีตาร์มีเสียงเพลงอยู่ที่น้องกีตาร์ บันทึกเสียงไว้เนาะเห็นไหมเสียงของพวกนี้ เนี่ยเนาะ แต่ว่าเราต้องเอาไปเข้าแอปตัดต่อก่อนเราไปเข้าแอปตัดต่อปุ๊บเราค่อยมาทำเป็นเสียงต้นฉบับของเรานะคะใส่แอปตัดต่อปุ๊บแล้วเราบันทึกเสร็จ
อันที่มีให้นั่งก็มานั่งตากแดดอะขยับมันกับ นั่งตรงนั้น ที่บ้านค่อยไม่ให้นั่งนะไม่ให้นั่งขาประตูนะเพราะจริงเนาะ <laughs> ผู้ชายทำไมก็ไม่มีเหมือนเราเนาะไม่มีแบบเจ็บนู่นเจ็บนี่เดือนนู่นเดือนนี่อะไรนะผู้หญิงนี่มีเยอะมากเลยพี่เอก็พี่คันคนรักธรรมชาติสวัสดีนะคะพี่เอว่าสวัสดีค่ะคุณสุขสวัสดีตาขนโซกนะคะกี่นาทีแล้วกี่นาทีแล้ว
ครบหรือยังครบหรือยัง อ่ะอีก2 นาทีจะลงไปก็ได้เลยนะคะนี่ แบบนี้นะคะแล้วก็กดบันทึกค่ะนะคะ
คนสะออนดิมันก็บวกเขาดกคาบทุกคนค่อยก็คืนน้ำลายกับเขาเด้แต่ค่อยไม่มีนะคะพี่สว่างว่าซาเซอร์สวัสดีค่ะพี่เสกสรรก็สวัสดีค่ะไหนพี่น้องคุณว่า <coughs> พี่เสกสรรสวัสดีคุณนางก็แบบประมาณคุณเพชรก็สวัสดีค่ะนะคะแล้วก็พี่โซว่าพี่นาคำไฮสวัสดีพี่คันสวัสดีคุณนางรักนายนะคะแล้วก็พี่เพชรสวัสดีค่ะมีเรื่อง แต่สอบน้องกีตาร์ก็เลยบอกว่า อยากจะให้ทุกคนมีเสียงเป็นต้นฉบับของตัวเองนะคะหนึ่งอ่ะไม่มีคนเยอะๆที่ไปเอาเสียงเพลงในคลังตรงนั้นแล้วแล้วมัน ถ้าสมมติไม่ทำหมันจะว่าตัวเองท้องแล้วจะท้องกับใครว่าแฟนก็ไม่ได้มาอยากกินแต่ของเปรี้ยวนะไปกินส้มตำที่เขาฝานมะนาวใส่เป็นปีเป็นน้องกีตาร์กินแบบกินก็ไม่ได้ทำอะไรมากินข้าวแล้วนางก็ไปทำงานต่อฉะนั้นอ่ะแต่ละเดือนนี่คือแบบอุ่นอวยมากเลยนะเวลาประจำเดือนจะมาตั้งแต่ คลอดลูกคนสุดท้ายเนี่ยรู้สึกว่าบางทีประจำเดือนจะ
ไปอยู่ในนี้ของเราค่ะ สมมุติว่า <coughs> น้องกีตาร์ไปใส่เพลง นะใส่อันนี้ น้อง
นะคะ คุณสาวใต้บอกว่า ขอบคุณนะคะ เทคนิคดีๆนะคะ ยินดีค่ะนะคะน้องกีตาร์มีโทรศัพท์สองเครื่องแล้วนะ